คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟัง ในคืนนี้ด้วยศรัทธาของคุณสะอาดอ่วมบุญมารับเป็นเจ้าภาพ สร้างกุศล และเนื่องในวันบารนัมปิทุกขังพันโทบุญเกียรติอ่วมบุญมา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ อนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสะอาดเอี่ยมบุญมามาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วม รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสะอาดอ่วมบุญมาให้พันโทบุญเกียรติอ่วมบุญมา จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรเดชสว่างศรีรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณธีรเดชสว่างศรีกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ และคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ตลอด วาจางดพูด ตลอด ใจให้เกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวอยู่กับ พระรัตนตรัยตลอด เราศึกษาข้อมูลนี้ดีแล้ว เริ่ม ทำแล้วครับ เมื่อวันอุโบสถที่แล้ว ในขณะที่ทำท่านทั้งหลายบอกตรงๆครับ มันเกิดอุทานขึ้นมาในใจเหมือนดังกับ นะบุคคลที่ถือในในบุคคลที่ในพระไตรปิฎก มันเกิดความรู้สึกว่ามันสุขเนาะสุขจริงๆนะครับ เกิดอุทานขึ้นมาในใจว่าโอ้สุขหนอสุขหนอจริงๆครับ เขียนหนังสือปิดไว้ที่กระจกหน้าห้อง งดการติดต่อตลอด วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นั่นคือวันหนึ่งก็คือหนึ่งใครเดินผ่านมาก็พังงะกลับ ใครเดินผ่านมาก็พังงะกลับ อยู่ข้างในแล้วก็มี เดินจงกรมนะฮะทำสมาธิเอากรรมฐานนะที่มันง่ายที่สุดนะ หนึ่งวิปัสสนากรรมฐานถอดเราเหลือรูปนาม สองลมหายใจเข้าออก นะเพราะมันอยู่มันอยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยไม่มีรูปนามก็มีลมกระทบตลอด โอ้โหนั่นอะไรครับ มันถึงกับอุทานสุขจริงๆนะครับ นั่นคือทำแล้วแล้วก็ตกลงฮะจะรณรงค์ อุโบสถอย่างนี้คืออริยะอุโบสถ อริยะอุโบสถหาสถานที่ปฏิบัติ ยากครับ นะฮะแต่ถ้าเรารู้กติกาแล้วเนี่ยแม้อยู่ที่บ้านเราก็ทำได้ นะฮะ แต่ก็ต้องผู้คนข้างเคียงต้องเข้าใจกัน ทำได้ไหมฮะปิดประตูเลยเขา สิ่งสำคัญนะผมคิดถึงนะ คิดถึงหลวงพ่อเสียง ท่านให้อุโบสถรับอุโบสถแล้วต้องนั่งอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนนะครึ่งวันนะขอครึ่งวันพอ โอ้ท่านขอครึ่งวัน แต่ตามหลัก นะตามหลัก นะ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ในยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ท่านขอ เช้าถึงเที่ยงพอแล้ว แต่เรา ควรจะทำตามหลักนะฮะ นะอิมันจรัตติงอิมันจเทวสังวันหนึ่งก็คืนหนึ่งนะ สัมมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ นั่นคือการปฏิบัติ อย่างครบสมบูรณ์ ผมจะมีความคิดไงว่าเอ้าในเมื่อเราทำได้ เป็นสิ่งที่ไม่เหลือวิสัย ก็เหลือถึงพวกเราละ นะฮะเหลือถึงพวกเรา จะทำหรือไม่ทำนะจะทำหรือไม่ทำ ครับนี่ก็เป็นเรื่องของเราละพระพุทธเจ้าผมบอกเปรียบเหมือนเนื้อพระเจ้าให้เมล็ดพันธุ์เรามาหนึ่งกุศลกบฏสิบเมื่อกี้ก็สมาทานแล้วนะสอง วันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำ นะฮะสิบห้าค่ำไม่ได้บอกขึ้นหรือแรม สิบห้าค่ำสงสนานบรกาย ผมเริ่มต้นจากไปวันโกน พอถึงวันโกนเตรียมสุงให้หมดเรียบร้อย พอรุ่งขึ้นก่อนสว่าง สงพระวรกายสงสนานวรกายเรียบร้อยแล้วก็รอ ครับรอ สมาทานพอได้อรุณ ของวันใหม่ใบไม้ รู้ว่านี่อ่อนนี่แก่เราก็เริ่มสมาทาน สมาทานเสร็จสับแล้วก็เอาเป็นว่ารักษากายรักษาวาจารักษาใจการเตรียมคืออะไรครับ นะฮะเราจะไม่ออกไปทานอาหารข้างนอก หลังจากถวายสังฆทานแล้วกลับมาก็ปิดประตู เตรียมอาหารไว้ข้างในพร้อม และไม่ออกไปข้างนอกเลย เรือนกรรมฐานเราเหมาะแสนเหมาะเพราะมีห้องน้ำอยู่ในตัว ไม่ต้องออกไปหาใครเลย อันนี้แหละครับเป็นสถานที่เหมาะที่สุดนะหรือไม่ก็ศาลาบารมีศาลา ศาลาธรรมสภาเพราะมีห้องน้ำอยู่ในตัว นั่งอยู่ที่ตรงนั้นไม่ต้องออกไปไหน ห้าสิบคนร้อยคนอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ต้องออกไปไหนได้ คือไม่ออกไปข้างนอกปิดปากไม่คุยกันซะก็เงียบกริบคิดถึงเนี่ยสงสาวกของพระพุทธเจ้า นะ สองพัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ เหมือนไม่มีพระอยู่เงียบกริบนั่นคืออยู่อย่างอริยะไง ไม่ลุกเดินไปไหนนั่งอยู่กับที่ เงียบกริบไม่เผย วาจาที่จะไปพูดคุยกันให้เกิดเสียงรำคาญไม่มีเลย อันนี้มีระเบียบอยู่แล้ว ข้อวัดปฏิบัติฉะนั้นสายพันธุ์ของพระเจ้าจักรพรรดิที่พระเจ้ามอบให้ไว้ในจักรวรรดิสูตรเนี่ย ผมจัดทำเป็นเอกสาร นะมอบ คิดว่าวันศุกร์หน้าก็สำเร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้ว สั่งพิมพ์ครั้งแรกนะฮะ สองหมื่นฉบับ เพื่อที่จะได้ ยื่นเมล็ดพันธุ์ให้ทุกท่านนะไปเพาะกันเอาเอง <laughs> พอเราศึกษาแล้วเราพบแล้วนะฮะ พบสายพันธุ์ของความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือเกิดในยุคของพระเจ้าจักรพรรดินั่นคือ นะกุศลกรรมบถสิบ แล้วก็ สมาทานอุโบสถ ทศีลนะครับเอา แวะให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกลงนะฮะ พระเจ้าจักรพรรดิเสด็จกลับ นะแล้วก็ดำรงอยู่ความสุขกันตลอดชั่วกาลนานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิองค์ที่สอง องค์ที่สามองค์ที่สี่องค์ที่ห้าองค์ที่หกและองค์ที่เจ็ดเหมือนกันหมด นั่นคือการระยะเวลาผ่านไปหลายแสนปี พระองค์ละแสนละแสนละแสนนะฮะสืบต่อกันมาถึงเจ็ดพระองค์ ในองค์ที่เจ็ดการผ่านไป หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสน พระเจ้าจักรพรรดิได้ตรัสเรียก บุรุษคนหนึ่ง มารับสั่งว่า ผู้ บุรุษผู้เจริญ ขณะที่ท่านเห็นจักรแก้ว อันเป็นของทิพย์ ถอยเคลื่อนจากที่เมื่อใด ขอให้บอกแก่เราทันที พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุรุษนั้นทูลสนองพระราชดำรัส การล่วนล่วงผ่านไป นะหลายร้อยหลายพันปี บุรุษนั้น ได้เห็นจักรแก้ว อันเป็นทิพย์เนี่ยเคลื่อน เคลื่อนจากที่จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินถึงที่ประทับ แล้วก็กราบทูลให้ทรงทราบ ท้าวเธอจึงตรัสเรียกพระกุมารซึ่งเป็นพระโอรสองค์ใหญ่ เรียกโอรสองค์ใหญ่มาแล้วก็รับสั่งว่าพ่อกุมาร จักรแก้วอันเป็นทิพย์ของพ่อ ถอยเคลื่อนจากที่แล้ว พ่อได้ฟังมาว่า จักรแก้วอันเป็นทิพย์ของจักรพรรดิองค์ใดถอยเคลื่อนจากที่ จักมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ไม่นานในที่นี้ก็ สองหมื่นห้าพัน ปีนะ <laughs> เพราะผ่านไปแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพัน ปีนะ อันนี้ก็ให้เราได้เข้าใจเพราะอายุขัยของพระเจ้าจักรพรรดินั้น หนึ่งแสน ปีนะฮะ พระเจ้าจักรพรรดิ นาเรียกพระโอรสมาแล้วก็บอกว่าบัดนี้ กามทั้งหลายอันเป็นของมนุษย์พ่อได้เสวยแล้ว บัดนี้เป็นสมัยที่พ่อจะแสวงหากามทั้งหลายอันเป็นทิพย์ มาเถอะพ่อกุมาร พ่อจงปกครองแผ่นดินอันมีมหาสมุทรเป็นขอบเขตนี้ ฝ่ายพ่อจะปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาด ออกจากเรือนบวชเป็นปัพพชิต วงเล็บนั้นเข้าใจนะครับว่าหมายถึง สันสกฤต เราจะรักษาคำสอนพระพุทธเจ้าไว้ ในฐานะเป็นบาลี นั้นเราก็จะเป็นเชื้อสายของพระพุทธเจ้า คงจะเป็นกลุ่มแรกแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ ที่ต่อต้านสันสกฤต นะฮะยอมนะฮะผมยอม ยอมจะแกะเอาสันสกฤตออกไปจากบาลีไทยซะนะฮะ และเราก็บาลีเนี่ยมาใช้ในภาษาไทยบรรพชาก็เป็นปัพพชาภรรยาก็เป็นภริยานะครับภิกขุนะฮะ ภิกษุก็เป็นภิกขุนะ นะเราพยายามเจอคำไหนก็พยายามจะเอามาใส่แทนที่ไว้ แม้แต่ คำว่าพุทธศาสนานะครับ นะเราจะเขียนตามหลักบาลีนะฮะนะพุทธ ศาสนานี่สอเสือทั้งสองตัวนะครับปกติเราจะมีสค สคนี่สันสกฤตนะครับ ฉะนั้นพุทธศาสนามาจากคำว่าพุทธศาสนัง เป็นสอเสือสองตัวครับนะฮะ พุทธศาสนาหมายถึงพุทธศาสนัง นะพุทธศาสนา มาจากคำว่า นะสัพพปาปัสสะอะกรณัง กุศลัสสูปสัมปทาสจิตตะปริโยทปนัง เอตังพุทธาทะพุทธานะศาสนา นั่นคือพุทธศาสนา ใช้หลักบาลีฉะนั้นพุทธศาสนาในกลุ่มของถิ่นกาขาวเราจะเขียนพุทธ สอเสือสระอานะฮะแล้วก็สอเสือนอหนูสระอาเป็นพุทธศาสนาตามหลักของบาลีนะฮะเอาค่อยๆแก้ไขกันไป เพื่อที่จะนำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นบาลีกลับคืนมาแล้วเราจะไม่ยอมใช้ สันสกฤตแทนบาลีนะครับยกเว้นคำเดียว สัญชัยนะ ยังไม่ต้องแก้ไขใช่ไหมฮะ แต่แก้ไขมันเรื่องยาวเกี่ยวกับทะเบียนเกี่ยวอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ นะแก้ไขไม่ได้คือทะเบียนสมรสนี่แก้ไขไม่ได้ <laughs> อ้าว เข้าใจกันดีนะฮะ เราห้ามแก้ไขทะเบียนสมรสนะฮะจดแล้วก็ต้องจดไป ลำดับนั้นเท้าเธอสั่งสอนพระกุมาร แล้วจึงออกบวชเป็นปัพพชิต ครั้นบวชเป็นพระราชฤาษีแล้วได้เจ็ดวัน จักแก้วอันเป็นทิพย์ก็อันตรธานไป นี่ครับ เพราะว่าจักแก้ว เป็นของคู่บุญ นะฮะสืบทอดกันไม่ได้ ไม่เหมือนกับมรดกคือแผ่นดินสืบทอดกันได้นะครับ ตอนนี้ พระราชบุรุษ กราบทูลรายงานให้ผู้เป็นกษัตริย์ องค์ใหม่ถึงที่ประทับ ว่าเท้าเธอเมื่อทราบแล้วก็ทรงโทมนัสเสียใจ นั่นหมายความว่าพระราชกุมารองค์ใหม่ นะฮะ ได้รับมูรธาภิเษกเป็นกษัตริย์แล้ว จากแก้วของพระราชฤาษีก็อันตรธานไปแล้ว นะ พระราชบุตรก็รายงานให้กษัตริย์องค์ใหม่ถึงที่ประทับ เมื่อทราบแล้วก็ทรงโทมนัสโทมนัสนี่ดีใจหรือเสียใจครับ เออเสียใจนะฮะโทมนัส แต่ไม่เสด็จเข้าเฝ้าพระราชฤาษี เพื่อจะตรัสถามถึงจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐเหมือนจักรพรรดิองค์ก่อนๆเห็นไหมครับ องค์ก่อนๆเนี่ยพระราชกุมารได้มุทาเสกแล้วจักแก้วของพระราชบิดาไปแล้ว ก็เข้าเฝ้าพระราชฤาษี ขอข้อวัดปฏิบัติมาปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วจักแก้วก็ กลับคืนมา แต่พระองค์นี้ จักแก้วของพระราชบิดาเคลื่อนหายไปแล้วเสียใจแต่ไม่เข้าเฝ้าพระราชฤาษี นะเมื่อไม่เข้าเฝ้าพระราชฤาษีก็ไม่ได้ไปรับนาจักรวรรดิวัตรคือข้อปฏิบัติที่จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิต่อไปเมื่อไม่เข้าไป นะเหมือนจักรพรรดิองค์ก่อนๆอะไรเกิดขึ้นครับ นะฮะ อะไรเกิดขึ้นกับพระเจ้าจักรพรรดิ อ่าพระราชกุมารองค์ต่อไป พระเท้าเธอก็ปกครองประชาราษฎร์ตามมติของพระองค์เอง เมื่อพระองค์ปกครองประชาราษฎร์ตามมติของพระองค์เองประชาราษฎร์ก็ไม่เจริญเหมือนแต่เก่าแต่ก่อน นี่ครับ การสืบจักรวรรดิประเพณีขาดตอนตรงนี้ ขาดตอนตรงที่เมื่อจักรแก้วของพระราชบิดาอันตรธานหายไปแล้ว พระโอรสได้รับมือทาภิเษกเป็นกษัตริย์แล้ว เสียใจแต่ไม่ไปเข้าเฝ้าพระราชฤาษีเมื่อไปเมื่อไม่เข้าเฝ้าพระราชฤาษี วัดข้อปฏิบัติที่จะสืบทอดเหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดิอุปกรณ์ก็ไปมาหมดไป การปกครองของพระเจ้าแผ่นดินก็ใช้ความคิดของตนเองปกครอง มติของตนเองปกครอง นี่ครับทิ้งประเพณี เอาความคิดของตนเอง มาปกครองประชาชนก็เสื่อมละ พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นอำมาตย์ข้าราชบริพารโหราจารย์และมหาอำมาตย์ รวมถึงนายกองช้างนายกองม้า คนเฝ้าประตูและองคมนตรีได้ประชุมกัน ได้ประชุมกัน และตกลงมติต้องไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดิน อ่าไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ได้ยินว่าเมื่อพระองค์ทรงปกครองประชาราษฎร์ตามมติของพระองค์เอง ประชาราษฎร์ไม่เจริญเหมือนแต่เก่าแต่ก่อน ไม่เหมือนกษัตริย์องค์ก่อนๆได้ทรงประพฤติปฏิบัติในจักรวรรดิอันประเสริฐอยู่ไม่เหมือนเลย มีแต่เสื่อมลงตามลงแย่ลงแย่ลง นี่คือ เรื่อง ตั้งแต่ จุดนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ราชอมาตย์ต่างๆต่างกราบทูล แล้วก็บอกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ในแว่นแคว้นของพระองค์ มีอำมาตย์ข้าราชบริพารและองคมนตรีที่ยัง จำจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐได้อยู่ ขอเชิญพระองค์โปรดตรัสถาม ถามถึงจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐเถิด พวกข้าพระพุทธเจ้าจะกราบทูลถวาย นี่ขนาด นะฮะรวมใจกันประชุมกัน แล้วก็มีใครยังจำได้บ้างวัดปฏิบัติของพระเจ้าแผ่นดินองค์กร ทุกคนยังจำได้พร้อมที่จะกราบทูลถวายในจักรวรรดิวัตรของพระเจ้า จักรพรรดิองค์ก่อนๆนะผลปรากฏว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้น ท้าวเธอโปรดให้ประชุมอมาตย์ราชมนตรี แล้วก็ตรัสถามจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐท้าวเธอได้รับฟังคำทูลตอบสนองแล้วเป็นไงครับ ทรงจัดการรักษาป้องกัน และก็คุ้มครองอันชอบธรรม แต่ไม่ได้พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์ ความขัดสนยากจนจึงได้แพร่หลายออกไป ใช่ไหม จักรวรรดิวัตร อันประกอบไปด้วยกุศลกรรมบทสิบ นะฮะ แล้วก็ อุโบสถศีล แต่ว่าขาดอะไรครับการจัดสรรปันส่วนแบ่งทรัพย์ ให้ประชาชนภายในให้ราชการภายในบุคคลภายในรวมถึงกษัตริย์หัวเมืองต่างๆไม่ได้จัดการ ไม่ได้มอบทรัพย์ให้ สิ่งที่เกิดตามมาคือความยากจน ได้แพร่หลายขึ้น เมื่อความขัดสนยากจนแพร่หลายมากขึ้นมากขึ้น ก็มีบุรุษคนหนึ่ง ขโมยทรัพย์ของผู้อื่น เมื่อไปขโมยทรัพย์ของผู้อื่นแล้วเขาก็จับ จับบุรุษนั้นได้แล้วก็นำไปมอบแก่พระราชา แล้วก็กล่าวว่าพระพุทธเจ้าค่ะ บุรุษนี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป นะท้าวเธอหมายถึงมหากษัตริย์ จึงตรัสถามบุรุษนั้นว่าพ่อบุรุษ เธอขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจริงๆหรือ บุรุษนั้นก็ตอบว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ ยอมรับนะ เออ พระเจ้าแผ่นดินก็บอกว่า ตรัสถามว่าเพราะเหตุไร จึงได้ขโมยของเขา บุรุษนั้นก็ตอบว่า เพราะข้าพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรจะเลี้ยงชีพ ลำดับนั้นพระราชาจึงพระราชทานทรัพย์ให้แก่เขาแล้ว นะเห็นไหมทำชั่วได้ดีทันทีนะ อ่าพระเจ้าแผ่นดินพระราชทานทรัพย์แล้วก็สั่งว่านี่พ่อบุรุษ เธอจงเลี้ยงชีพเลี้ยงบิดามารดาเลี้ยงบุตรภริยาจงประกอบการงานทั้งหลายจงตั้งทักขิณาทานที่มีผลในเบื้องบน นะฮะเกื้อกูลแก่เทวดามีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อเทวโลกในสมณพราหมณ์ทั้งหลายด้วยเถิด นะฮะ นี่ครับ ไม่ใช่ก้อนเล็กน้อยนะทรัพย์ก้อนนี้นะ ลองลองดูก้อนทรัพย์ก้อนนี้นะฮะสั่งไว้ไงฮะ นะให้เลี้ยงดูบุตรเลี้ยงดูภรรยาเลี้ยงสมณะเลี้ยงพราหมณ์ ทำบุญทักขิณาทาน ผมว่าอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะเนี่ยนะ ใช่ไหมให้ก้อนโตเลยอ่ะ อ๋อเลี้ยงได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสนะ นะฮะ ตัดเรื่องนี้ ในสมณพราหมณ์ทั้งหลายด้วยเถิด แล้วก็ให้เลี้ยงดูใครอีกอะภิกขุ ทั้งหลายด้วยบุรุษนั้นได้สนองพระราชดำรัสของท้าวเธอแล้ว ต่อมาคนอื่นเอาอย่างแล้วตอนนี้ฮะ บุรุษอื่นก็ลักทรัพย์ของคนอื่นอีกพระราชาก็สอบถาม ท้าวเธอก็ให้ทรัพย์ไปอีกเป็นอยู่อย่างเนี้ยช้านานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ตอนนี้มันได้รับคนแล้วเฮ้ยไอ้คนนั้นไปลักแล้ว มันได้ทรัพย์มาก้อนโตเราก็เอามั่ง ได้มาก้อนโตอีกตอนนี้ก็เข้าคิวกันเลยนะฮะเข้าคิวรับทรัพย์จากกษัตริย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ท้าวเธอทรงดำริว่า ถ้าเราจะให้ทรัพย์แก่คนที่ขโมยทรัพย์คนอื่นๆเรื่อยๆไป อทินนาทานนี้ จักเจริญทวีขึ้นทวีขึ้นแน่นอนไหมครับ อ่ายิ่งลักขโมยก็ยิ่งได้รับพระราชทานทรัพย์มานะคนก็เริ่มนิยมการลักขโมย ถ้าลักขโมยพระราชาจับได้ก็อ่า ได้ทรัพย์มาก้อนโตอีกนะฮะ นั้นต้องพยายามขโมยให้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 เขาจับได้ อ่าใครขโมยแล้วเขาจับไม่ได้นี่ถือว่าไม่ฉลาดโง่ที่สุดเลย ต้องขโมยให้เขาจับได้เพื่อจะได้ทรัพย์ก้อนโตจากพระราชามา เขาก็เลยความคิดนะฮะ ความคิดต่อๆมาพระเจ้าแผ่นดินนะฮะ ดำริว่าถ้าเราจะให้ทรัพย์แก่คนที่ขโมยทรัพย์คนอื่นเรื่อยๆไป การขโมยขึ้น การอธินาทานขึ้นจะเจริญทวีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอยากกันนั้นเลย เราจะให้คุมตัวบุรุษผู้นี้อย่างแข็งแรง จะทำการตัดต้นต่อ คือตัดศีรษะบุรุษผู้นั้นเสียเนี่ยฮะ พระเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายรำ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิทินกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสะอาดอ่วมบุญมาสร้างกุศลเนื่องในวันมรณะปิทุกขังพันโทบุญเกียรติอ่วมบุญมาก็ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีระเดชสว่างศรีรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณธีระเดชสว่างศรีกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณสะอาดอ่วมบุญมาพันโทบุญเกียรติอ่วมบุญมาและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย